ใช้สายวัดนะคะ วัดจากมุมกระเป๋าข้างนี้นะคะ วัดไปทางนี้ไล่ไปเลยนะคะ นี่วัดไปเลยนะคะ ทางนี้จนมาถึงมุมกระเป๋าด้านนี้ เราก็จะรู้ว่าเราต้องการซับในที่กว้างขนาดไหน อันนี้พี่แหม่มวัดไว้แล้วนะคะ วัดไว้แล้ว ก็ประมาณสามสิบเจ็ดนะคะ ของพี่แหม่ม นี่ค่ะ สามสิบเจ็ด วัดไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากจะบอกว่าใช้เท่าไหร่ เพราะว่าขึ้นอยู่กับขนาดกระเป๋าของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ส่วนที่เราจับนะคะ แล้ววิธีทำก็คือง่ายๆ เมื่อเราได้ขนาดแล้วเราก็เย็บถุงอย่างนี้ค่ะ ที่มีปากกว้างนะคะ ด้านหนึ่ง สามสิบเจ็ด นะคะ เพราะอีกฝั่งก็คงเท่ากันนะคะ เพื่อนๆ <laughs> นะคะ ส่วนความลึกนะคะ ความลึกก็นี่แหละตัวรับน้ำหนักเลยนะคะ อย่าให้ลึกกว่าก้นกระเป๋าจริงๆของเรานะคะ นี่ก็คือประมาณแค่นี้นะคะ เพราะว่า สมบัติอันทรงคุณค่าของเราที่เราใส่ลงไปเนี่ยจะอยู่ในถุงซับในใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยืดไปกว่ากระเป๋า กระเป๋าเราก็จะไม่เสียทรงนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูเลยว่าทำยังไงนะคะ เวลาเราเย็บถุงนี้เสร็จแล้วพับครึ่งเลยค่ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ไงเห็นไหม พี่แหม่มทำไว้เรียบร้อย หาจุดกึ่งกลางนะคะ หาจุดกึ่งกลางของซับในนะคะ แล้วก็เอาด้ายนะคะ มาร์กไว้ทั้งสองฝั่งนะคะ มาร์กไว้ใส่กระเป๋าไปเลยนะคะ ใส่ลงไปข้างในง่ายๆ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ใส่ลงไปเลย กระเป๋า ซับในนี้พี่แหม่มก็เย็บกับมือนะคะ เมื่อคืน จุดกึ่งกลางที่เรามาร์กไว้นี่เลยค่ะ ส่วนตรงกลางของกระเป๋าเราก็คือหูจับตรงนี้นะคะ แปะลงไปให้เข้าจุดกึ่งกลางนะคะ ใช้เข็มหมุดล็อก นี่ใช้เข็มหมุดล็อกตรงกลางนะ จากนั้นก็ดึงไปนะคะ ไปซ้าย เอาตรงนี้ก่อนนะคะ ด้านมุมนี้นะคะ ด้านมุมนี้ก็จะมีนะคะ พับตะเข็บไว้ด้านข้าง เดี๋ยวเราค่อยมาสอยปิด นี่ ล็อกเข็มหมุดไว้เลยนะคะ ล็อกไว้เลย อ่า แล้วก็ดึงด้านนี้มานะคะ ดึงมาเลยนะคะ โอเค นี่ เราก็จะได้แล้ว ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เอามาเข้ามุมนะคะ มาเข้ามุม ให้เข้ามุมพับตะเข็บไว้ด้านข้างนะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดล็อกไว้เลย เหมือนกันนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ล็อกไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาสอยติดกัน นี่ เห็นไหมคะ ทำสองฝั่งเหมือนกันนะคะ กระเป๋าใบนี้ด้านนี้จะปล่อยให้เป็นโล่งแบบนี้นะคะ เพราะว่า เราดีไซน์ติดดอกไม้ด้านเดียวนะคะ อีกฝั่งก็เหมือนกันค่ะ หาจุดกึ่งกลางที่เรา mark ไว้แล้วก็ตรงกลางนะคะ เนี่ยตรงกลางก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราขยับได้นะคะ เพื่อนๆ แต่ให้เรารู้ว่าเราเน้นตรงกลางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ไล่ไปติดมุม สองข้างเห็นไหมคะ นี่ ก็จะพอดีเป๊ะเลยที่เราวัดไว้นะคะ นี่พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวเราค่อยมาสอยติดนะคะ อันนี้เรา mark ไว้ ก็ใช้วิธีสอยธรรมดาเนี่ย มันก็จะไปอยู่ด้านในเรียบร้อยนะคะ ใช้วิธีสอยธรรมดานะคะ เข็มหมุดหายไปไหน ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจนะคะ ที่มารับชมนะคะ ขณะไลฟ์คลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมย้อนหลัง เพื่อนๆที่ติดตามน้องๆนะคะ ที่ ติดตามแล้วก็ทำไปด้วยกัน แล้วก็สอบถามมานะคะ ความคิดเห็นนะคะ อ่า ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ นี่ ล็อก หายไปไหนอันนึง ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้พอดีเป๊ะเลยนะคะ นี่การวัดก็คือวัดแบบนี้เลย แล้วเราก็ไปสร้าง สร้างถุงซับในนะคะ ให้เท่ากับของเรานะคะ นะคะ และเดี๋ยวสอยนะคะ ในไลฟ์ต่อไปนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ พี่แหม่มก็จะมาบอกว่าสอยยังไงง่ายๆนะคะ เหมือนเราสอยเสื้อผ้านะคะ สอยติดริมรอบเลยนะคะ สอยติดริมนะคะ ส่วนด้านข้างนี้เราเอาลงข้างล่างนิดนึงนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ แล้วไว้พบกันไลฟ์หน้าอย่าลืมนะคะ กด love ฝากไว้ด้วยนะคะ